ภาพชัดไหมคะ วันนี้พามาดูทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวลองไลฟ์ดูสักห้านาทีเนาะ ที่นี่ถ้าเป็นฤดูหนาวจะเป็นลานสกีค่ะ สวัสดีค่ะยุพมิว ที่นี่ถ้าเป็นหน้าหนาวจะเป็นลานสกีนะคะ พอเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมีดอกไม้ เดี๋ยวเดือนหน้ารู้สึกว่าจะมีชมจันทร์ด้วย โอ้พักผ่อนเยอะๆนะคะยุพมิว เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมให้ดูนะ ไม่รู้ว่าถ้าเดินแล้วจะเห็นชัดไหม ตรงนี้จะไม่ร้อนเพราะว่า มี มีหลังคา มีหลังคา อ๋อ พอดีพี่ลองลองไลฟ์พร้อมกันทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เพจนะคะ ไลฟ์พร้อมกันทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ สวัสดีค่ะนานา อาจจะได้ยินเสียงคนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างหลังพี่เนี่ยมีคนเยอะ เดี๋ยวจะลองไลฟ์ดูประมาณสักสิบนาทีเนาะ ภาพชัดดีไหมคะ นี่อยู่บนเขานะ ตอนนี้อยู่บนภูเขา เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดิน พาชม ยูพามิวพักผ่อนหายไวๆนะคะ พอดีเดินถ่ายคลิปมาสักพักแล้วแล้วร้อน เข้ามาพักตรงนี้ ลมเย็นดี ที่นี่เขาเรียกว่าฮาโกดาเตะนะคะ ฮาโกดาเตะยามะ มาช่วงนี้มาได้นะคะ เขาเปิดถึงเดือนเก้าเลย แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้า รู้สึกว่าจะมีเปิดตอนกลางคืนด้วยนะคะ เปิดตอนหัวค่ำให้มานั่งชมพระจันทร์ได้ โอเค เดี๋ยวจะเดินนะ แต่ไม่อยากเดินเลยอะ ร้อนมากอะ แดดร้อนมาก ถ้าภาพสั่นยังไงขออภัยนะคะ ไม่ได้ใส่กิมบอล ไลฟ์ทดสอบทดสอบแอป Prism นะคะว่า ถ้าเราไลฟ์พร้อมกันสองแพลตฟอร์มเนี่ย โอเค จะโอเคไหม วิวก็จะประมาณนี้ ที่นี่คือที่เห็นด้านหน้านั่นคือทะเลสาบบิวะนะคะ คน คนญี่ปุ่นจะเรียกว่าบิวะโกะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โซนนี้จะเป็นโซนทางด้านตอนเหนือเหนือของทะเลสาบแล้วค่ะ นี่เป็นมือถือเครื่องใหม่ค่ะ Sony Xperia วัน Mark ทรี นะคะ ไม่ใช่เดินเดินไปกลิ้งนะคะ พี่จะไม่เห็นข้อความนะ เพราะว่าตอนนี้เดินออกมาจากห้องพักแล้วมันจะแสงมันจ้านะคะ จะมองไม่เห็น นี่ด้านล่างเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนะคะ ก็นั่งลบเวลขึ้นมา หน้าหนาวบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เขาเล่นสกีกันนะคะ เสียงหายใจอาจจะแรงหน่อยนะ เพราะมันอยู่บนเขา เดินแป๊บเดียวป้าหอบแล้วอะ นี่คือด้านล่าง YouTube อยู่อีกช่องหนึ่งค่ะ YouTube จะเป็นช่องสวัสดีชิกะค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ในช่องหลักนะคะ จะไลฟ์อยู่ที่ช่องเที่ยว ชมวิว ชมวิวค่ะ โอ้ยมีลมเลยพอชั่วหน่อย สุดยอดเลยอ่ะ บนเขาสัญญาณดีมากเลยอ่ะ หน้าหนาวมาไม่ได้นะคะ ไม่กล้าขับมา เพราะหิมะเยอะมากช่วงเนี้ย โซนนี้หิมะจะเยอะ เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะ ทนเวียนหัวกันหน่อยนะคะ สรุปว่าแอป Prism นี่ work มากเลยนะ มันสามารถไลฟ์พร้อมกันได้หลายแพลตฟอร์มเลยนะ แต่วันนี้ทดลองใช้ Facebook กับ YouTube นี่นี่นี่ เมื่อกี้ขึ้นมา อุ้ยตื่นเต้นมาก ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไอ้เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกอะไร เรียกก็ไม่ถูก ยี่สิบปีตั้งแต่สมัยมาเรียน เพิ่งจะได้ขึ้น <laughs> ก็ตื่นเต้น คุณลุงก็ขำกันใหญ่เลย อีป้านี่ลงรถไม่เป็น ใครเนาะ พี่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าแดดแรงมาก มองจอไม่เห็นเลย จริงๆไม่ค่อยอยากจะเดินนะคะ เพราะว่าเสียงหายใจจะดังมาก มุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็สวย มุมนี้สวยมาก เขาจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะ ให้ ให้เป็นจุดเป็นจุด ถ้ามาเช้าๆ หรือว่าตอนเย็นๆนี่น่าจะสวยมาก ฟ้าแดงๆหน่อยนะ แต่ที่นี่เขาอยู่ได้ถึงห้าโมงเย็นนะคะ ใส่แมสด้วย แล้วก็เดินอยู่บนภูเขา หายใจไม่ออก แต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้ นักท่องเที่ยวคนอื่นมองนะ นี่พยายามย่องเอานะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แหมอยากปิด อยากให้มันปิดเสียงได้จังเลย ป้าอยากหอบมากเลย โอ้ยมองไม่เห็นคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาถ้าไม่ได้ทักทายเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดียืนไลฟ์อยู่กลางแดดค่ะ แสงจ้ามาก สามสิบนาทีไม่ไหวค่ะยุพมิว ป้าน็อกแน่เลยเพราะป้ายืนไลฟ์กลางแดดแล้วตอนเนี้ย เสียงหายเลยเห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าซูมได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองซูมเนาะ เฮ้ย ซูมได้เว้ย ซูมได้ ซูมได้เว้ย นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นเทอเรสให้นั่งชมวิว